ไปนะ ลองไปโดนขา C ชิปนะครับอันตราย โอเคนะครับ หลบแล้วหลบแล้ว ร้อนร้อนหลบหลบทีนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับ โอเคเมื่อถอดแล้วก็จะลอง เสียบปลั๊กอีกทีนะครับ ว่ายังโหลดอยู่ไหมนะครับ ว่าใช่ตรงตำแหน่ง IC ไหมนะครับ ลองกันปั๊บ หลอดไฟ
ไม่ติดแล้ว
หลอดไฟไม่สว่างแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างแมวก็จะมาเช็คตรงขา แรงดันไฟขา IC นะครับ ตอนที่เราลอยโหลดถอด IC ออกแล้ว ขาหนึ่งน่าจะนับจากล่างนะฮะ1จุดมาร์นะฮะ1 1 2 3 4 5 5 6 7นะครับ วนจากนี่ ก็จะจับเทียบกราวตรงนี้นะฮะไฟลบ DC 300นะฮะกาวร้อนนะฮะจับดูดนะครับ ระวัง วัดที่ขาหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ขาหนึ่งตอนที่ลอย IC ออกนะครับคือ0โวลต์นะครับ ขา2 2ก็0นะครับ ขา3ก็0นะครับ ขา4อะไรเนี่ย ขา4รู้สึกจะเป็นลบป่ะลบ 0.06 เดี๋ยวนะลองตั้ง20ดูนะครับ ขา4นะครับ มามันสลับกันมาแป๊บนึง น่าจะเป็นไฟลบอยู่นะครับสลับบวกกัน เป็นลบเท่าไหร่ น่าจะเป็นพันเป็นอะไรสักอย่าง มาแล้วครับเป็นลบ 7 7.80นะครับ
นั่นเหรอ
เป็นไฟลบอยู่ตัวนี้ ขา4นะครับ ขา5ขา5ตั้งที่พันก่อน ขา5ขา5ก็คือไฟ300นะครับไฟลำ DC 300มัน ไฟบน DC 300นั่นเอง แล้วก็ ขา5ขา6ขา7ขา6กับขา7นะครับ ก็คือ0โวลต์นะตัวนี้น่าจะเป็น ขั้วลบหรือเปล่านะครับ น่าจะถึงกันหมดนะเนี่ย เป็นลบหรือเปล่านะ อ๋อเป็นลบนั่นเองนะครับ เป็นไฟลบ300อยู่ตรงนี้ขา6กับขา7นะครับ7แล้วก็ขานี้ด้วย เป็นลบอีก เป็นลบหมดเลย ขาหนึ่ง ขาหนึ่งก็เป็นลบนะครับ ขาสองก็เป็นลบ ขาสาม ตอนนี้ยังไม่ใส่ C นะครับเป็นลบเหมือนกันแต่167 โวลต์นะครับ วัดเทียบนี่มันลงเป็นลบหมดเลยนะครับ ไม่แน่นอนเลย โอเคก็สรุปว่าขา เอาง่ายๆแล้วกันนะขา5เป็นไฟ300เข้า เนาะ ขาอื่นก็เป็นแนวทางนะครับเป็นการลอย
มาเต็มๆเลย
IC ออกมาไม่แน่นอน ก็ดูแล้ว ตอนนี้ช่างแมวก็จะมาวัดขา IC ดูนะครับ ว่ามันช็อตยังไง เมื่อเรารู้แล้วแรงไฟ ก็วัดง่ายๆเลยนะครับขา ไอไฟ300เข้าไฟบวก300เข้าก็คือขา5นะครับ เดี๋ยว ตั้ง เดี๋ยวมันติแล้วกันมันติช่างแมวจะถนัดกว่านะครับ มันจะได้เห็นได้ชัดกว่าว่า ลองตั้ง x1 ก่อน ฐานชอบหลุดนะครับอีกแล้ว ต้องระวังฐานชอบหลุดวัดไม่ขึ้น ทำล็อกฐานมาไม่ค่อยดี สะเทือนหน่อยก็หลุดแล้ว ตัวใหม่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชอบค้างนะฮะตัวนี้
นอนลงไปเถอะ
นอนลงนี้ก่อนนะครับนอนลงจะไม่ค้างนะครับตัวนี้
โอ้
ออยมาใหม่แต่พอดีไม่ได้
ใครเห็นแต่นอนเลย
test ตอนตั้งนะครับ ตอนซื้อ test แต่ตอนนอน ใครซื้อใหม่ก็ test ตอนนอนด้วยตอนนี้ก็จะวัดขา ง่ายๆกันนะครับขานี้ก่อน ขา จับไฟขานี้เป็นหลักแล้วกันขา5นะครับ เอาไฟบวกเข้านะครับ วัด เห็นไหมฮะ วัดกับขา6ขา7นะครับ เนี่ย เห็นไหม ช็อตให้เห็นนะครับ สลับด้านนะครับ เอาไฟลบนะครับเข้า นะครับแค่2ขานี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่า IC นี่ มองเท่งไปแล้วนะครับ
ตั้งเก่า
กลับบ้านเกิดไปแล้วนะครับเสียแน่นอนนะครับ เพราะเราวัดแล้ว เดี๋ยวช่างแมวจะ ดูอะไรตัวใหม่ก่อนว่ายังจะหาเจอไหมพอดีรู้สึกจะเคยซื้อมาเก็บไว้อยู่นะครับ โอเค กี่นาทีแล้วช่างโน
มีเก็บไว้เยอะแต่นะ
นะ นี่เก็บไว้เยอะ
หก
อย่าตั้งเลยท่านท่านี้มันจะเหลือครึ่ง
นะ อ้าว
ท่านไม่รู้เหรอ ถ้าตั้งมันจะเหลือครึ่งแล้วนอนอย่างนี้มันจะเต็มท่านตั้งนานไหมยัง
ก็ถ้าเฉียงตามบอร์ดอะ ผมไปตามบอร์ด
มันบางทีมันภาพกล้องจะเหลือหน่อยเดียวหยุดภาพกัน
โอเค
ก็ยาวเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็ดูโครงสร้างนะครับ ของอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ LNK 3304PN นะครับ ช่างแมวมีอยู่นะครับตัวนี้ แต่เบอร์เดิมเขาจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ที่เรามีอยู่ ตัวนี้จะเป็น LLN อ๋อ LNK 36นะ36เอ้ย364อะไรนะ GN นะ
364 GN
GN 364 GN ไม่ค่อยชัดนะ อะไรนะมันจะชัดนะ นะฮะ ไม่ชัดทั้งโน ต้องหามุมหน่อย
ซูมเยอะไปป่ะ
ซูมเยอะไม่ชัดนะ เดี๋ยวมันสต็อปไว้นาน
เนาะ <laughs> ไม่ยอมซูม
โอ้ไม่ชัดนะ
มันไม่ยอมซูม
ดูตัวที่เราจะมาแทนนะครับเป็น เบอร์อะไรนะช่างโน
304 PN
304 PN นะครับไหนดูโครงสร้างเมื่อกี้ครับ โครงสร้างเราก็ดูช่างแม่ก็ดูในเน็ตนะครับในเน็ตเป็นนี้ ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งที่เป็นนี่ไง ดูโครงสร้าง
เนาะ
ครับนะครับโครงสร้างนะครับ ขา5เป็นขา drain นะครับ ขา7 8เป็นขา เหมือนเป็นช็อตน่าจะเป็น ซอสนะครับเป็นเหมือนเป็นMOSFET นะ แล้วก็ขา4เป็น feedback นะครับ feedback ขา3ก็ต่อ opto ต่างๆนะครับประมาณนั้น ก็น่าจะใช้แทนกันได้นะครับ ใช่ไหมก็ดูโครงสร้างแล้วดูจากลายวงจรแล้ว
ครับผม
เบอ
เอาอะไร
ร์จริงเบอร์นี้นะครับ LNK 364GN นะครับ
ไม่หายเลยซื้อไม่ได้
ช่างดู เดี๋ยวจะลองใช้เบอร์นี้แทนดูนะครับ
ไปเดินเล่นไปเดินเล่นไม่กินไม่สบายอยู่
เบอร์นี้จำไม่ได้ว่า ใช้ของพัดลมเนาะ
เสียงแหบอยู่เลยจะไปกินไอติม
ที่ให้ช่างโนเบิกมาครั้งก่อนน่าจะครั้งก่อน
ตีนู่นตีนู่นเข้าไปเล่นในห้องไป ตีเลยตีแบตไป
ขาอาจจะไม่ใช่ขาชิปก็ได้
ตีปองไปตีปองไป
หลักการแล้วเป็น IC switching เหมือนกันนะครับ
โอ้ย
ช็อกโกแลต เดี๋ยวต้องดัดแปลงขานิดนึงนะครับ ขาจะไม่ตรงเท่าไหร่ พอดีเป็นขาตั้งนะครับ ช็อกโกแลต ไปไหนกว่านั้นท้ายคลิปด้วย อ่ะมาธนูมาใกล้ กี่นาทีแล้วท่าน
10พอดีนะ
เอา10หยุดก่อนครับ เปิดแฟลชแล้วมั้ง